สวัสดีจ้ากับพี่อังคนบ้านป่านะจ้าคนบ้านป่าบ้านเขาวันนี้บอนจ้ามหายมยักษ์นะจ๊ะ เรียกอาจจะเรียกยากนิดนึงนะคะเขาตระกูลยักษ์นะจ๊ะ สีเขียวเขียวค่ะ เขียวจนเหมือนแบบดูเหมือนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะจ๊ะก้านของเขาจะสีกาแฟอย่างนี้เลยดำน้ำตาลเข้มๆอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยน้องกำลังแทงหน่อออกมานี่จ้ะ ใบของเขาจะเขียวนะคะเขียวเข้มเลยนะคะแต่เข้มแบบเขียวแบบสว่างเนาะเขียวสวยอะ่ะแล้วก็จะมีแบบสีขาวเอ่อ กับชมพูปนกันนะคะเป็นจุดๆกระจายด้านหลังใบเขาก็จะเป็นสันกระดูกอย่างนี้เลยค่ะเห็นริ้วริ้วริ้วขึ้นมาชัดเจนมากๆจนเกือบถึงปลายใบเลยนะจ๊ะใบเขาก็จะงองอตรงช่วงใบใบนิดหน่อยนะจ๊ะนี่เห็นลายเขาไม่เห็นลายเขาไหมสวยมากๆดูสะดือเขาเลยค่ะสวยมากเลยค่ะ เป็นอยากอยากตรงขอบขอบใบที่กำลังสวยนะคะไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนี่ค่ะขอบของเขาก็จะแดงๆอย่างนี้เห็นไหมคะเล็กๆอย่างนี้ค่ะ ลายจุดนี้กระจายไปทั่วใบนะคะ ซึ่งเขาสวยมากๆจากสีเขียวๆแล้วก็มีสีขาวอมชมพูลายเป็นจุดๆทั่วไปนะคะก็เลยทำให้เขาสวยไปอีกแบบหนึ่งนี่คือ มหายมยักษ์นะจ๊ะ มหายมยักษ์จ้ะ สวยๆนะคะสดใสนะคะถ้าใส่กระถางสีแบบสีขาวๆหรืออะไรเนาะเขาก็จะเด่นขึ้นมาเลยอะ่ะ ใบปลายแหลมนะจ๊ะปลายแหลมแต่ใบก็จะเหมือนรูปหัวใจแล้วก็ปลายนี่คือแหลมมาเลยนี่จ้ะมหายมยักษ์จ้ะ เป็นไม้มงคลไม้ประดับแล้วก็ไม้ฟอกอากาศเช่นเดียวกันจะสามารถแยกหน่อนะคะแยกหน่อแล้วก็ ผ่าหัว เขาจะเขาจะจำศีลช่วงหน้าแล้งนะจ๊ะไม่ต้องตกใจถ้าเขายุบไปนะจ๊ะกับพี่อังคนบ้านป่าจ้า สวยนะคะ น่ารักน่ารักดูขอบขอบเขาสีแดงๆนะคะถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นเลยโอเคค่ะคลิปนี้สวัสดีนะจ๊ะ